สวัสดีค่ะทุกคนตุกซ่านะคะ มาทำเซอร์ไพรส์เอกกำธรนะคะเอกกำกรนะคะเขาวันเกิดเขาค่ะ 31 ปีนะคะ อันนี้เขาไม่รู้เลยนะคะ อันนี้หน้าคล้ายเอกเฉยๆ ไม่รู้เลยนะคะว่าตุกซ่ามาทำเซอร์ไพรส์นะคะเอ่อเอกกำกรนะคะ
ไม่รู้อะไม่รู้
มาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะ โดยคุณแม่ของเอ่อคุณเอกกำกรนะคะ เป็นเจ้าภาพใหญ่นะคะ ลงทั้งเงินลงทั้งแรงนะคะ ที่มหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัย
คนสวยมาร้องเพลงช่วยเร็วมาร้องเพลงกันเร็ว
เร็วข้าวหอมมานี่เร็วลูก
ข้าวหอมแล้ว
มันมีพงมีผัก
ตื่นเต้นมากเลยข้าวหอม
เออมันเลียวดี มีพงมีผัก
เนี่ยมีผัก
มาหอมมาร้องเร็ว
แม่มา มาก่อนแม่
โอเคค่ะ
มาข้าวหอม
อ่า
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to เอกกำกรโพธิ์แด
ค่ะ
ง
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับ
คุณแม่ให้พรลูกหน่อยค่ะคุณแม่
ขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยๆค่ะ
เออรวยเอารวยอย่างเดียวพอ
เอกขอให้เป็นคนดีอย่างนี้ต่อไปนะคะน้องพี่ชื่นชมน้องมาก
รัก
น้องเป็นต้นแบบให้พี่ในการจงรักภักดีนะคะกอดทีนะคะวันได้ภาพนี้ไหม
แต่แต่บอกว่าทำไมเธอไปกอดผู้ชาย
มาข้าวหอมมาถ่ายกับคุณเอกหน่อยเลยอ่ะให้ไว้พรคุณเอกหน่อย
หอมกินเลยป่ะ
เอาเลยไม่หอมมาเลยเร็ว
เมื่อวานอร่อยนะเค้กอะ
อร่อยมาก
เออ
พี่เต๋อป่ะบอกว่า พี่เต๋อป่ะ คุณคุณคุณป้า เอ่อนัท
พี่คนนั้นแกนิสัยดีเนาะ
เออนิสัยดี เขาร่วมบุญเธอด้วยนี่ฉันบอกว่า
เออ
อ๋อ วันเกิดเอกกำกรค่ะ
บ้านเขาก็ดูจะมีฐานะนะดูแล้ว
โอ้เขารวยเขารวย
เธอก็ยังมาอีกนะวันนี้ เหนื่อยก็เหนื่อย.
เอก